รั้งแรกนะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่คุณเจ๋งดอกจิกนั้นได้มีการเปิดใจแล้วก็คุณการ์ตูนก็เพิ่งเห็นหน้าวันนี้ครับ
ออกมาพูด ใช่ค่ะก็คือท้าชนกันเลย บอกว่าพี่น้องสื่อมวลชนก่อนหน้านี้ก็พูดถึงผมไปเยอะ
ครับ
ว่าผมเป็นแก๊งตบทรัพย์บ้างไปเรียกทรัพย์บ้างและการ์ตูนเขาก็เดือดร้อน
อืมครับ
มีข้อความหลายเรื่องที่มันคลาดเคลื่อนคือผมอย่างแรกเลยไม่มีเจตนาจะตบทรัพย์พี่ศรีกับผมเนี่ยทำงานเป็นทีมทีมเดียวกันแต่พี่ศรีไม่มานะ
อืมครับ เออ
มาแต่พี่เจ๋งกับคุณการ์ตูนค่ะเขาบอกว่าผมเนี่ยโดนตำรวจสน.ดุสิตจับซึ่งไม่จริงหรอกผมเนี่ยไปมอบตัวอยากจะสู้คดี
อืมครับ อืมครับ
มีเรื่องจริงที่หลายคนไม่รู้คือมันมีการทุจริตมโหฬารเลยอยู่ในกรมการข้าวซึ่งเรื่องนี้ในฐานะพลเมืองดีในฐานะคนที่อยากจะเปิดโปงก็ต้องเปิดโปงค่ะไม่ได้จะไปตบทรัพย์รีดทรัพย์อะไรเรื่องนี้อยากจะบอกให้สังคมได้รู้และพี่ศรีก็ได้ข้อมูลมาก็เลยพูดคุยประสานงานกันว่า
ครับ ครับ อืม
เรื่องนี้จะต้องเอามาบอกให้สังคมได้รู้ไม่ได้อยากจะไปได้เงินเขานะคุณสุวิทย์นะว่างั้นนะ
ครับ ครับเนี่ยนะ แล้วท่านผู้ชมเห็นภาพข่าวไหมครับบอกว่ามีพานอยู่ตรงนั้นด้วยอยู่กับคุณศรีธนาคุณเจ๋งดอกจิกครับ
เอามาทำไมล่ะคะน่ะ
ยกขึ้นมาว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้ถ้าทุกอย่างไม่เป็นความจริง ขอให้ชีวิตผมนะครับชิบหายวิบัติสาบานครับอันนี้เป็นแบบไทยๆนี่นะ
เอาสาบาน โอ้โหย
ที่แถลงข่าวอยู่ที่ไหนนะครับโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับก็คือว่าอยู่ใกล้ๆกับท้องสนามหลวงก็ต้องหันหน้าไปทางโน้นละครับทางวัดพระแก้วนะครับเพื่อสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งที่ผมทำไปนะครับก็คือว่าด้วยความสุจริตใจนี่นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมเป็นว่าเป็นคนเปิดประเด็นเท่านั้นเองว่านะครับมันมีทุจริตจากโน้นครับ กรมฝนหลวงนะครับเพราะว่ามีการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์กันพันกว่าล้านบาทนะครับเอาแล้วก็ผมก็พูดต่อเรื่องของกรมการข้าวเอ้าพศรีเขาก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันนะครับว่ากรมการข้าวก็มีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะพอพูดไปตรงนั้นเองนะครับคุณเจ๋งดอกจิกก็ไปย้ำต่อนะครับว่ามีคนหนึ่งรู้จักกับผม แล้วก็เป็นพรรคพวกกันนะครับบอกว่าเฮ้ยช่วยเคลียร์กับศรีสุวรรณให้หน่อยเป็นยังไงบ้างซึ่งผมก็ไม่รู้ไอ้ที่บอกว่าคุณหมูนะแล้วก็อธิบดีกรมการข้าวแล้วก็ภรรยาเจ๊ติ๋มไปพบที่คุณศรีสุวรรณที่บ้านนั้นผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับก็คือว่าไม่ได้มีการแก้ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดเป็นของจริงหมด
เอาสาบาน
สาบานเลยก็ได้นะครับก็ยกธูปเทียนแพขึ้นมาสาบานให้ผู้สื่อข่าวดูนี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแก๊งตบทรัพย์ก็ขอให้มีอันเป็นไปนะครับเนี่ยนะก็หากไม่ได้เป็นนะครับแบบนั้นก็ขอบารมีของพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองช่วยจัดการกับคนที่กล่าวหาด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมนะครับไม่ได้ทำผิดอะไรนะก็ขอให้หรือทำผิดนะครับก็ขอให้ผมเนี่ยครับชิบหายไปทั้งครอบครัว
โอ้โห
นะแล้วถ้าผมไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้ก็ขอให้ผมเจริญขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คงเห็นภาพนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่คุณเจ๋งดอกจิกนะครับกับทางด้านเลขา นะออกมาแถลงข่าวเลขาการ์ตูนส่วนคุณศรีสุวรรณนะครับตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการแถลงข่าวแต่ประการใด
เงียบเลยอ่ะ
หลายคนก็ต้องจับตาดูอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนคุณเจ๋งบอกว่าผมนะครับอยากจะพูดมานานหลายวันแล้วแต่ผมพูดไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือผมนะครับไม่มีเนื่องจากว่าตำรวจยึดไปไว้อย่างนั้นนะแต่พอวันนี้นะครับผมพร้อมผมก็มาแถลงข่าว
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง